สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงรอจอกับประดับเป็นงานครับ สถานที่หน้าเวทีมันแคบพี่น้อง ปั่นไปเฮ็ดงานบ่ได้ครับ ฮะนี่แหละครับเฮ็ดอุปกรณ์ หาอยู่หากินครับ
ยายเลยโอ้ยไปทีอย่างมันเงี้ยก็ก็ได้แท้ท่าน ที่อย่างเงี้ยออกก็ก็ได้แท้ท่าน
นี่หยัง
ตัวยายเลยว่าเวทีอย่างมันเงี้ยออกก็ก็ได้แท้ท่าน
โอ้บ่บอกแต่เช้าเว้ยตั้งน้อยๆเองวะ
เนี่ยจะมาว่า ยาย นี่แหละอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่บอก ยายยายนี่แหละอันดับหนึ่งของประเทศไทยเวทีเนี่ยนะ
ไงหรือตั้งยากตั้งยากที่สุด เอาดีๆเด้อเอาดีๆเอา เอาดีๆเด้อ เดี๋ยวไปซื้อแนวอันนั้นสะท้อนแสงมาอยู่ บ่ต้องมาวุ่นวายดอกบ่เฮ็ดก็นั่งโทคุยโทรศัพท์พุ่นล่ะ
มันเราคันนี่เป็นร้าน
<laughs> โอ้ย แต่สุมบอกก็ยังบ่นั่นอยู่หน้ารถแม่
มีมีดอยู่ไหนเนี่ย
นี่ตัวบ่อยากนี่ดิตู้
มีตัวอยู่ไหนวะ
ถึงรู้ว่า
โอ้ยเราก็ที่กลมดิกเด้ก็ที่งามเด้ก็ที่ไปลายเด้อ เอาแบบนั้นได้แบบคุมเราให้ได้แบบนั้นได้แบบคือยังลำเทียนนั่นน่ะ
ผมรีบเล่นบ่
อ่า โอ้ เนี่ยมาเบิ้งเนี่ยเอาแบบให้เบิ้งแล้วเนี่ยเราให้ได้ยังจ้ะ อืม เฮ็ดซอยกันแป๊บเดียวกันแล้ว จอแล้วแล้วล้อรถเขาออก
เฮ็ดเข่งละ
เฮ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
ขึ้นเก็บไว้เฮ็ดเข่งละรถเข่งละเอาใส่เข่งไว้ยุ่มขึ้นน่ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งความยากของเฮาครับ ยากแต่ก็จบได้ครับฟุกครับ ฟุกจังใดวะเจ้
คิดได้จังไหน คิดได้จังไหน
นี่ครับ <laughs> ฟุกบ่ไอเต็มเจ้าว่า นี่นะครับ นี่เซอร์ไพรส์ครับผมเอาแบบนี้กันเลยครับจัดให้ได้ทุกอย่างครับว่าแต่เจ้าภาพบอกครับจะพยายามทำให้เต็มที่เมื่อเช้านี้ประยุทธ์เราบอกถอยอันนี้ให้เจ้าภาพมาถอยอันนี้ผมเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวลองเบิ่งจากหน่อยกันลองใส่ฝีมือให้แบบสุดๆก่อนมันที่ได้ตัดบ่สรุปแล้วก็รอดครับก็อยากไปบ่ายจากต้นไม้ในวัดนะครับถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วเขาก็เขาก็มาเฮ็ดต่อบ่ได้ครับมันกีดกันพี่น้องบ่ทันได้ลงฟอหน้าจั่งซี้ผมก็เอารถเข้าบ่ได้ก็ต้องรอเพิ่นให้แล้วก่อนครับนี่ทะเลสาบก็เริ่มแล้วครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่นน่ะก็แห่กฐินแล้วครับแห่กฐินแล้วบางทีเริ่มมาปูสาดปูเสื่อกันครับครับฝั่งนั่นเป็นต้นไม้ฝั่งนี้เป็นเสาไฟใช่ครับอ่าความฟุกของเฮามื้อนี่โอ้จัดได้ตั้งได้พอดีเซ้ยครับ
ผู้ใดว่าไม่ตัดได้ผมแจ้งไว้ยี่สิบเอ็ดคนน่ะ
อ้าวแต่ยองก็ไม่เห็นไม้เทียฮะเนี่ยตัวแล้วแต่ยองตามมือ <laughs> แค่รถถอยที่ขมวนเนี่ยพี่น้องเอาเบิ่งบ้านเนี่ยโอ้เงือดคักอยู่ผมก็เบิ่งออกแล้วล่ะมองออกแล้วว่ามื้อแลงสิเป็นจั่งใดนะม่วนนำเนี่ยนะแค่รถที่เลื่อนออกก็ซื้อยังห้องกันแซวแซวกันโอ้ยคนที่ม่วนน่ะเนาะตั้งใจมาเอาบุญตั้งใจมาม่วนแท้ๆครับโอ้โอ้โอ้ ช่างครับ ช่างครับ
ครับ
ช่างมีอันนี้ หักอันนี้ผมด้วยไหมเอาฟันหักนี่ผมได้ไหม ได้ครับมีอยู่ เดี๋ยว กอง พ่อไปเนี่ยนะนั่นนะ ขิมอุปกรณ์เครื่องครับอยู่นั่นนะครับมองรถนะครับ เดี๋ยวพ่อถือไปพุ่นก็ได้ เอาไปใช้กับยังอ่ะ โอ้ อ่าเนี่ยครับ ยากไปบัดพี่น้องไงพยายามสถานที่แคบ เฮ็ดหยังก็ยากนั่นน่ะอีกไว้รถก็ยาก หาหม้องเก็บรถก็บ่มี อันนั้นรถคันนั้นที่เข้าอีกอะ เพิ่นก็ย้านบ่ได้ปูแล้วเพิ่นก็แล่นรถที่มาก็ แล่นปูอยู่ โอ้ยใกล้ยายแท้ <laughs> อ่า เด็กฟิลสุดๆครับมาเนี่ย ผมพิจารณาแล้วเพราะว่าเหลี่ยมนี่มันจิน่าจะได้คนได้หลายที่สุดแต่มันเบิ่งดี ภาษานี่ ป๋าก็หยุดแล้วบอกว่าให้หันใส่ต้นโพกับ ไปยืนเบิ่งแล้วมัน มองเข้ามามันเหลียวบ่เห็นเวทีแม่ ผมก็เลยเอ๊ะหาวิธีฝืนๆ ดันเอาทางนี้ให้ได้ กะ ย่างลองย่างก้าวเบิ่งเอาได้พอดีนี่หว่า ก็เลยเลือกที่เอาทางนี้ดีกว่าครับผม ว่าบ่บ่น่าเลวร้ายครับผม ครับผมในคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ รถไอ้หนุ่ยลงคานแล้วก็ตามผมลงไฟแล้วบัดเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ